เฮ้ยเสาหน้าหักว่ะ ตาย มีคนจะกู้
เอ้า
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ตอนเขาหัก
เสาหน้าหักหักหมดหักหมดหักหมด
ลงออกไปแล้วไปไหนต่อโอซอล
ใช่
อ๋อคือ quest ส่วนใหญ่ไอไอส่วนสองนี้มันอยู่โซนล่างหมดเลยเหรอ
โอซอลลงกด
อืมไม่น่าละเองจะให้มา plunder
อยากซัดมันเลยวะ
เอาไง
ทำมันเลยก็ได้นะเนี่ยหงุดหงิดว่ะ
มาเก็บไปหน้านะทั้งนั้นอ่ะ
เอาทำมันก็แต่
ได้หรอก ของเราไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้ว เราก็ดับเครื่องชนคนดีแตกไป ผมมาทำ quest ที่เกาะฮะผมเลยเก็บใบเฮ้ยโอ้โหลมมันรับมาเลยว่ะ มันมาโคตรแรงเลยโฟบ
เปลี่ยนลูกซอง
เฮ้ยเชนได้โพลีกอน หัก
มีคนจะหาปู
อาพูโดนหนึ่งเม็ด
We're good.
แคนนอนโดนหนึ่งเม็ด แคนนอนตายตายหนึ่ง
ต่อไป
มันบอกว่าวันบอร์ด
ขึ้นไม่ได้นะพี่ผมเลื่อนโล
เดี๋ยวพี่เปิดไปหน้าให้นะ
ได้
ยัง
มันตกเรือหนึ่ง
เฮ้ยเสาหน้าหักว่ะ
มันมาบอดสองพี่
ฮะ
ลองดัก มาบอดสอง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
Damn.
เฮ้ยพี่ตายโดนสไนจากไหนไม่รู้ ชุบได้บ่
กำลังเกิดกำลังเกิดกำลังเกิด
โอเคงั้นเองดูเรือให้หน่อยตา
เดี๋ยวดับสองให้
เสาหน้าหักเฉย เรือมันแย่อยู่เมื่อกี้พี่อัดเสาไปสองเสา เออเฮ้ย คนจะมาทำ เนื้อเรื่อง มาคานี่ เฮ้ยเรือมันยังซุนอยู่เลยอยู่เทิร์นกลับไปเลยซ่อมทัน น้องชาย แต่มันมีมือเชนว่ะมันมีมือแคนนอนอยู่คนหนึ่งว่ะ สัมผัสได้เลย
ผมดีดไปปาระเบิดไฟนะระเบิดไฟระเบิด
ได้เลย เฮ้ยเรือมันหันแปลกๆวะ ไอ้เหี้ยมันขับเรือกวนตีนยังไงลำเนี่ย แหลมเกาะปะน่ะ
คนละยัง ยิงยาก
ฮะ
ไม่ไม่แหลมไม่แหลมมันหักออกซ้าย
เอาไปหนึ่งเม็ด เป็ด
มันขยันแค่ดักคนดักก่อนเฉยๆพี่ ไม่ปาไฟ
trick shot เลยน้อง
ไม่ไม่ไม่หรอกได้ได้แค่ปาไฟพี่ไปปวดขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเราข้างหน้าก่อนนะป๊บหักหลบทันปะได้ปะ
Fix on these breeze, one close.
เฮ้ยมีเสียง นะมีเสียงนะ มีคนจะบอดวะป๊บ
ผมปาไฟได้เรื่อยๆพี่
ได้
สวน
Uh,
มีเสียงฝรั่งอยู่ในพี่ดีเสียงฝรั่งอะ โอ้ยโหลดไม่ไปวะ ยิงโดนพอใช้ได้อยู่นะระดับกลางๆ
ส่งผม
ไปไหมไปไหมขึ้นมาขึ้นมา
ไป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  ผมจะไปปาไฟ
เรายิงแต่แคนนอนก็พอทั้งนั้นนะไอ้ต้านปลาไฟให้แล้ว เฮ้ยสวยป๊บ เฮ้ยมันเปิดสองใบแล้วว่ะ
เฮ้ย
อย่างคนแม่น้ำ ลวงปะ
ล่วง
คนเดียว คือขึ้นปุ๊บตายเลยเหรอต้ามันดักยับยับเลยเหรอ
มันดักมันดักแบบสไนพกเลยพี่มันไม่ได้ดักด้วยลูกซองไงคือดักดักด้วยลูกซองยังพอล่อได้พี่แต่คือมันดักด้วยสไนพกไง
ตอนในพกเลยเหรอ อือฮึ
ไปอีก
ไปไปสองคนปะล่ะ
ไปเรื่อยๆอ่ะไม่ไม่ไปเรื่อยๆมันดักพี่
อ๋อไปปาไฟเฉย
ปาไปเฉย
กระสุนเราจะหมดไหมอ่ะ มันสวนมาแล้วตาไอ้น้อง
Reaper Runner?
เฮ้ย
Smiley face.
เอาดิ
ไปยั่วหน่อย
ยิง เล็งเสากลางไอ้โป๊บเล็งเสากลางถึงจะโดน
พี่ส่งผมไป
ขึ้นมาดิ
ต้องครับ
เห็นปะเสาหักเลย ต่ำลงหน่อยมันใกล้มันบีบมันบีบ ใกล้มาก เชนไปแล้ว
เอา
เสาหลังไป เสากลางไป เหลือเสาหน้าเหลือเสาหน้า บอดดีไหมเฮ้ย โดดบอดปะตา
โดดโดดโดดผมกระโดด
มันจะหักปูนเราอะแม่งโคตรเหลือเชื่อเลยวะ ผมยิงไม่ได้มันกำลังกู้เสา
มันอยู่ตรงบอร์ด
ป๊บส่งระบอดป๊บ
มันมันไม่ดักมันไม่ได้
แองเคิลให้หน่อยดิ
Easy easy
มีเสียง ตาย
กูกูยังไม่ตาย
Easy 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 Reaper Runner Easy
ออบเด็ก เฮ้ยป้อมมาป้อมป้อมหลังมา
Easy Easy Reaper Runner
ชะลอใบหน่อยไหม
หมดละพี่
Easy Easy
ไปรอดแล้ว
Why you runner Easy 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 Reaper Runner Easy ตายหมดพี่
โอเค จมแล้วบอกว่าโรบอทมันแตกอะ จมไหม
จมจมจม
จมละป๊บป๊บ
เอาสะพายปะ
เอาเยอะมากใน
เอาเอา
storage
โอเค แม่งคนจะทำ quest
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เรื่องเลยไอเด็กพวกนี้ เอาไปหนึ่งสแตมป์
คืองานมันเยอะมากชั้นล่างก็เยอะแม่งก็ดับไฟ ดักบอร์ดมันก็ดักผิดทางเฮีย
<laughs>
เที่ยงไอ้เหงาไอ้สัตว์มันอยู่ดีของมึง
ไอไอเหงาไอเหงา ไอเหงา
ไอ้เหี้ย
เออแม่งเหงาไปเอาระบบมาเป็นของเราเสีย เฮ้ย
อยู่ดีไม่ว่าดีไอ้สัตว์นี่เป็นที่ได้ไปข่าวมา
แตกไป
เฮ้ยน่ะมันตามตูดเรามาแล้วเห็นปะกูบอกแล้วมันเหงาไอ้เหี้ยเราไม่ได้มุดหรอก
เฟรมแบ็คคาว
เห็นตูดเรือเราไหมอะ จริงอันนี้ตัวจริงปะเนี่ยไหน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  โอ้ย
แบ็ค กลิ่นคาวๆนะ
Black Dick มันมาตูดเรือแล้วอ่ะเราจะซื้อทันไหมของอ่ะ
ใช่ผมซื้อให้
หืม
แค่เอฟได้ก็พอแล้วพี่
มีเรือ
เดี๋ยวเจอแม่งไอ้เหี้ย
งัดแม่งเลยเฮียคนเหงาอ่ะไอสัตว์ เฮียใบดามันหิวหิวไง ใบดามันหิวไงเห็นใบขาวหน่อยไม่ได้ไปเลยออกเอาใบเรือเรื่อยเลยนะ
ได้ครับ โอ้ประกันไม่ได้หน่อยดิ
เห็นใบขาวหน่อยไงคิดว่าไก่ไงเห็นขับหนีไอ้เฮีย พวกเขาเหงาไอ้เฮียไอ้เฮียเหมือนไอ้เฮียเรือสี่นั่นน่ะไอ้สัตว์
<laughs> แล้วขับมาซื้อของ อุ้ยเชนเราเยอะจริงว่ะ ยี่สิบ เฮ้ยเนื้อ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 
เอ้ยเฟรมจะวนป้อมพอร์ตปะล่ะ ทันไหม
ได้อยู่ป่ะ
ออกมาแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่ออกมาแล้วนะ
มันมันจะมุดให้เราปะมันมันจะมุดให้เราปะเนี่ย
ไม่มุดไม่มุดมันอยู่ใกล้มาก
ไม่มุดหรอก โอ้ไม่ทันหรอกมั้ง ไม่ทันหรอกว่ะ
ยิงแม่งเลย
แค่ป้อมเดียวก็ปวดหัวแล้วไง
มีเชงแค่ไม่เดียวเองวะ ไม่หาเชง
พี่กำลังวนกลับไปอะเอาไง
บวกหมวกมันวีบวกมันพี่มันมันสนองนี้มาหน่อย
สนองนิด
เด็กมันวอน
เฮ้ยมันขับเข้าเกาะเลยไม่ใช่เหรอน่ะ ลายนั้นน่ะ
ใช่ ใช่พี่เขาว่า
เดี๋ยวมันจะมันจะปาดหน้าเราอะเฟรมต้องเก็บไปหน้าสุดยัง
เปิดเปิดแล้วกัน
เราต้องวนตรงนี้ให้ไอ้ต้ายิง
เอาวน
เอาแหละหัวเรือมันจะมาหน้าเราแต่เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งของมัน
ริปเปอร์เอ้ยอาเทนาสี่ว่ะ
หืมลำเนี่ยเหรอ
ลองยิงไปใช่
ได้ไหม
ก็จะเชนได้เสาหนึ่ง
เฮ้ย
เสาหลังหัก
ไปเอาไงหาปูนปะ
ใช่
พอแล้วบอก
มันดีดขึ้นเกาะไปนะผมดีดสวนมันมา
พอละ
อ๋อเองจะไปบอดเรือมันใช่ไหม
ใช่ผมดีดสวน
เฮ้ยมันดึงแล้วนี่
มันขึ้นไม่ได้
กลับเงือกซะ
กำลังกลับที่
เฮ้ยเสิร์ฟปะเนี่ย
ไม่รู้ก็
สัมผัสได้เลยว่ามันบีบมาใกล้เอ้ยสามมันหักอีกรอบ หักซ้ายบีบเข้าไปได้ไหม
มาอยู่
โอเคครับ มีคนจะกู้
เอ้า เอ้า
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
มันจมแล้วเหรอถ้างั้นอะ
จริงเหรอ What
เพราะว่าถ้ามันไม่จมยังไงเราก็หมุนไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้
What the fuck
อะไรกำลังกำลังนัวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ได้เหรอวะกูกำลังมันเลย
เอาแล้วเจอเลยเอ้า
ไอ้เหี้ยแล้วเจอเลยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
What the fuck มีคนช็อต feel เอ้า
อะไรอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยวึงด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเทอมนี้
ไปเล่น ตรงมาแล้วฟิล
เกิดอะไรขึ้นวะน้องชาย
อืมไอ้เหี้ยเมื่อกี้ว่าช็อต feel อ่ะไอ้สัส
กำลังเม้มเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ช็อต
อะไรอ่ะ
feel จัดอะ
เออ
พี่ผมฝากเก็บใบหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอาหารแบบ
ได้ครับ
เดี๋ยวช่วยไปเก็บ
ข้างหน้าเลยเว้ย อะไรวะ ว้าวอีกแก
ลำเดิมปะวะ
ไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยพี่เก็บไปหน้านะ ยังเก็บไปไหนกันนะน้องชาย มันใช่ลำเดิมเหรอไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ลำลำหกสี่ ตอนหลังมันหัก
เหมือน
เสาหน้าหักหักหมดหักหมดหักหมด มันจับอยู่ หักอีกรอบน้อง
โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้
เอ้าจม ต้าแต่มันจม อ่ะวนไปเก็บของน้องชาย
เหี้ยอะไรกูงงวะเนี่ย
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ตอนตอนนี้